การประเมินการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ในระดับปฐมวัยนั้นทำอย่างไร ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ได้ให้หลักการประเมินพัฒนาการเด็กในวัย 3-6 ปีไว้คือ วางแผนการประเมินพัฒนาการอย่างเป็นระบบ ประเมินพัฒนาการเด็กครบทุกด้านเป็นรายบุคคลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องตลอดปี ประเมินพัฒนาการตามสภาพจริงจากกิจกรรมประจำวัน ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ไม่ควรใช้แบบทดสอบ รวมไปถึงสรุปผลการประเมิน จัดทำข้อมูล และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาเด็ก การประเมินการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ในระดับปฐมวัยนั้น ก็เป็นไปตามหลักการที่ระบุในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย คือมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็ก ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กเป็นรายบุคคลตามศักยภาพ โดยใช้การประเมินการปฏิบัติหรือ Performance Assessment และการประเมินตามสภาพจริงหรือ Authentic Assessment โดยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายในระหว่างการจัดการเรียนรู้ ควบคู่กับการประเมินหลังการจัดการเรียนรู้ แล้วเราจะประเมินอะไร การประเมินการเรียนรู้ไม่ใช่การประเมินความรู้ที่ได้จากการท่องจำ สิ่งที่ประเมินควรครอบคลุมทั้งด้านเจตคติ ทักษะ หรือความสามารถ และแนวคิดที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ ตามที่กำหนดไว้ในกรอบการเรียนรู้บูรณาการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ในระดับปฐมวัย ซึ่งมีความสัมพันธ์กับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ สภาพที่พึงประสงค์ และสาระที่ควรเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย แล้วเราจะประเมินแค่ไหน ในกรอบการเรียนรู้ได้ให้แนวทางโดยกำหนดขอบเขตตามช่วงอายุ ทั้งผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ทางด้านเจตคติ และด้านทักษะหรือความสามารถ ที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ในระดับปฐมวัย รวมไปถึงแนวคิดที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ ซึ่งขอบเขตที่กำหนดในแต่ละช่วงอายุนี้สามารถยืดหยุ่นหรือปรับให้สอดคล้องกับวัย ความสามารถ ความต้องการ ความสนใจของเด็กเป็นรายบุคคล และบริบทที่แวดล้อมเด็กได้ตามความเหมาะสม แล้วเราจะประเมินอย่างไร วิธีการประเมินที่เหมาะสมสำหรับเด็กปฐมวัยนั้นมีหลากหลายวิธี ทั้งในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งเกิดขึ้นในกิจวัตรประจำวัน และการประเมินในรูปแบบที่เป็นทางการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์อย่างเจาะจง เช่น การสังเกตพฤติกรรม การสนทนาหรือการตอบคำถาม การสัมภาษณ์ การใช้สื่อที่จัดกระทำ การจัดทำสาระนิทัศน์ในรูปแบบต่างๆ อย่างการใช้ผังความคิด การบันทึกภาพการทำกิจกรรม เพื่อนำเสนอหลักฐาน หรือร่องรอยการเรียนรู้ของเด็ก สำหรับการประเมินด้านเจตคติ อาจใช้เครื่องมือและวิธีการ เช่น การตระหนักรู้ถึงประโยชน์การใช้งาน และการเลือกใช้สิ่งของเครื่องใช้ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมปลอดภัย และรักษาสิ่งแวดล้อม ใช้การสังเกตพฤติกรรมการแสดงออกและการตอบคำถาม การประเมินด้านทักษะหรือความสามารถ อาจใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายควบคู่กัน เช่น การสังเกตหรือการจัดกลุ่มสิ่งของรอบตัวตามลักษณะ เช่น สี รูปร่าง ขนาด อาจใช้วิธีการทั้งการสังเกตพฤติกรรม ร่วมกับการสนทนาหรือตอบคำถาม การประเมินด้านแนวคิดที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ อาจใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายควบคู่กัน ตัวอย่างเช่น การบอกการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ เมื่อจัดกระทำกับสิ่งนั้น อาจใช้วิธีการสังเกตการตอบคำถาม ร่วมกับการเก็บข้อมูลจากแบบบันทึก หรือการนำเสนอของเด็กด้วย การใช้ความรู้และทักษะที่มีเพื่อออกแบบชิ้นงาน อาจใช้ทั้งวิธีการเก็บข้อมูลจากผลงานการออกแบบ ร่วมกับการสนทนาหรือการตอบคำถาม ผ่านการนำเสนอผลงานควบคู่กันไปด้วย การประเมินแบบรูปและความสัมพันธ์ อาจใช้วิธีการสังเกตพฤติกรรมในขณะที่เด็กลงมือทำ การให้เหตุผลในการต่อเติมหรือสร้างแบบรูป ควบคู่กับการสังเกตชิ้นงานของเด็ก จะเห็นได้ว่าวิธีการที่ใช้ในการประเมินการเรียนรู้นั้น จะเน้นไปที่การประเมินการปฏิบัติ และการประเมินตามสภาพจริง ในระหว่างการจัดการเรียนรู้ และหลังการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง ผลการประเมินการเรียนรู้เหล่านี้ จะเป็นร่องรอยหลักฐานที่สำคัญที่จะช่วยให้ครู ผู้ที่เลี้ยงดูและพัฒนาเด็ก ได้นำไปวางแผนและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละคน รวมทั้งใช้ในการสื่อสารกับผู้ปกครอง และบุคคลที่แวดล้อมเด็ก เพื่อร่วมกันพัฒนาเด็กให้มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีทักษะหรือความสามารถที่เป็นพื้นฐาน ตลอดจนแนวคิดพื้นฐานในการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ต่อไป